สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 25 ในเทศกาลธรรมดานะครับ ปีพิธีกรรมของเรามี 34 สัปดาห์ ถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 25 ก็ เหลืออีกเพียง 9 สัปดาห์เราก็จบปีพิธีกรรมนะครับพ่อพูดอย่างนี้เพื่อให้เราได้ตระหนักหรือว่าได้เตรียมตัวนะครับพอจบปีพิธีกรรมเราก็เริ่มปีพิธีกรรมปีใหม่เตรียมคริสต์มาสกันอีกแล้วนะครับเตรียมรับเสด็จพระคริสตสมภพ ในเมื่อสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 25 นะครับ บทพระวรสารบทอ่านจากพระคัมภีร์ทุกอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้มข้น มีความหมายแล้วก็ทำให้เรารู้จักประกาศกหลายองค์เยเรมีอิสยาห์ เดี๋ยวมาวัน อาทิตย์ บางอาทิตย์ก็รู้จักหนังสือชื่อแปลกๆหนังสือบุตรซีรานะครับพอมาวันนี้นี่พ่อตั้งหัวเรื่องแบบนี้นะครับ วิธีคิดโดยทั่วไปของมนุษย์คือว่า อภิสิทธิ์เป็นสิทธิที่มีเหนือผู้อื่น แต่แท้จริงคิดแบบพระเจ้า อภิสิทธิ์มีไว้เพื่อเป็นทางผ่านแห่งพระพรไปสู่ผู้อื่น พระวรสารของนักบุญมัทธิววันนี้นะครับบทที่ 20 ข้อ 1 ถึง 16 อาจทำให้เราหงุดหงิดโอ้มีบทพระวรสารที่ทำให้เราหงุดหงิดบทไหนบ้างครับ เนื่องจากเราฟังทุกครั้งก็จะรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง ถ้าหากพระเป็นเจ้าเป็นพระผู้ทรงความดีสูงสุด คุณลักษณะความดีทุกประการเท่าที่เราจะคิดได้ ย่อมสมบูรณ์อยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ความเมตตาความรักความอ่อนโยน ความเข้มแข็ง ความเฉลียวฉลาด รวมทั้งความยุติธรรมเนี่ยเราจะหงุดหงิดเรื่องนิทานเปรียบเทียบเรื่องนี้รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมนะครับเรื่องไหนครับ อุปมาของพระเยซูเจ้าเรื่องเจ้าของสวนที่เรียกคน ว่างงานเข้ามาทำงานในสวนต่างเวลากัน ในช่วงวัน เช้าสายเที่ยง บ่าย 3 โมง 5 โมงเย็น และพอเวลาค่ำเลิกงาน ก็ให้ผู้จัดการจ่ายค่าแรงโดยจ่ายพวกที่มาทีหลังก่อนโอ้โห ก็เย็นสุดเลย 5 โมงเย็นยังเรียกคนเข้ามาทำงานแล้วพอทุ่มหนึ่งก็ ให้ค่าจ้าง แต่ได้ก่อนพวกที่มาแต่เช้า พวกคนแต่ละคนได้รับ1เหรียญพวกที่มาแต่เช้าก็คิดว่าตนเดี๋ยวเข้าไปรับทีหลังก็จะได้มากกว่าปรากฏว่า ตรากตรำทำงานตั้งแต่เช้าก็ได้รับ1เหรียญ แต่อย่าลืมนะครับ1เหรียญนี้เป็น1เหรียญตามที่ตกลงกันไว้นะครับพวกเขาบ่นต่อว่าผู้จัดการต่อหน้าเจ้าของสวนนะครับแต่เจ้าของสวนตอบว่าเพื่อนเอ๋ยฉันไม่ได้โกงท่านเลย ท่านไม่ได้ตกลงกับฉันคนละ1เหรียญหรือ จงเอาค่าจ้างของท่านไปเถิดฉันอยากจะให้คนที่มาสุดท้ายนี้เท่ากับท่าน ฉันไม่มีสิทธิ์ใช้เงินของฉันตามที่ฉันพอใจหรือ ท่านอิจฉาริษยาเพราะฉันใจดีหรือ ก็อาจทำให้เรารู้สึกคาใจในประเด็นเรื่องความยุติธรรมได้เช่นกัน คิดตามภาษาแล้วนิทานเปรียบเทียบเรื่องนี้ภาษามนุษย์ก็จริงนะคนมาตากตรำตั้งแต่ 7 โมงเช้าได้เท่ากับคนที่มา 5 โมงเย็นนะครับแต่ในพระคัมภีร์ก็บอกว่าเขาตกลงกันตั้งแต่เช้ามาเช้าก็จริงแต่ตกลงว่า1เหรียญ เราจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไรทำไมจึงเป็นเช่นนั้น อุปมาของพระเยซูเจ้าเรื่องนี้ไม่มีจุดประสงค์จะสอนเรื่องความยุติธรรม แต่พระเยซูเจ้ากำลังจะสอนชาวยิวว่า ไม่ว่าผู้คนจะเข้ามารู้จักพระเป็นเจ้าในช่วงเวลาใดของชีวิต เขาอาจจะมารู้จักพระเจ้าตั้งแต่เกิด ตอนได้รับศีลล้างบาปตอนเป็นทารก หรือเขาโตแล้วมาเรียนคำสอนรับศีลล้างบาป หรืออาจจะกลับใจรับศีลล้างบาปก่อน สิ้นชีวิตก่อนหมดลมหายใจไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาที ไม่ว่าเขาจะเข้ามาเป็นลูกของพระช้าหรือเร็วหรือช่วงใดของชีวิต พระเจ้าก็ทรงรักเขาเป็นลูกเท่าเสมอกัน ไม่มีคริสตังชั้นหนึ่งชั้นสอง สังคมสมัยพระเยซูเจ้าชาวยิวนี่เขาจะมีความภาคภูมิใจว่าเขาเป็นประชากรของพระเป็นเจ้า แล้วคนอื่นเนี่ยเป็นคนนอกไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในอาณาจักรสวรรค์ แต่พระเยซูเจ้าไม่เทศสอนแบบนี้พระเยซูเจ้าสอนว่า มนุษย์ทุกคนเป็นลูกของพระเป็นเจ้า แล้วชาวยิว เหนือกว่าคนอื่น ตัวเองคิดว่ามีอภิสิทธิ์ แต่อภิสิทธิ์มีไว้เป็นทางผ่านแห่งพระพรไปสู่คนอื่นไม่ใช่มีอภิสิทธิ์เอาไว้เพื่อกีดกันคนอื่นออกไปเรื่อยๆแต่พวกเราตัวเองคนเดียว ความหมายอีกประการหนึ่งก็คือพระเยซูเจ้าต้องการจะสอนชาวยิวในยุคสมัยของพระองค์ว่า แม้พวกเขาจะเป็นประชากรของพระเจ้า เป็นคนพวกแรก ที่ได้รู้จักพระเจ้าผ่านทางอับราฮัม อาศัยโมเสส ชาวอิสราเอลได้ทำพันธสัญญากับพระเจ้าที่ภูเขาซีนาย เป็นประชากรศักดิ์สิทธิ์เป็นสมณราชตระกูล แต่อภิสิทธิ์อันนี้เป็นไปเพื่อให้พวกเขาเป็นทางผ่านแห่งพระพรของพระเจ้าไปสู่ชนนานาชาติ แต่ดูเหมือนชาวยิวจะเก็บพระพรอันนี้ไว้ กับชาติของตนและยกตนขึ้นแม้ว่าอาจมีชาวต่างชาติเข้ามานับถือศาสนายูดาห์ตั้งแต่ในสมัย ก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาแล้วและแม้สมัยพระเยซูเจ้าประสูติมา คนต่างศาสนาที่ทำมาค้าขายกับชาวยิวเลื่อมใสในลัทธิยูดาห์แต่ชาวยิวเขาก็จะรู้สึกว่าพวกเขาเป็นประชากรของพระเป็นเจ้าเป็นคนชั้นหนึ่งพวกนั้นเป็นชั้นสอง เพราะฉะนั้นต้องมาเป็นชั้นสองรองจากพวกเขา แต่พระเยซูเจ้าทรงประกาศว่าไม่มีคริสตชนชั้นหนึ่งชั้นสองไม่ว่าเขาจะมารู้จักพระเจ้าช้าหรือเร็ว พระเจ้าก็ทรงรักมนุษย์ทุกคนให้เป็นลูกของพระเป็นเจ้าเท่าเทียมกัน ความจริงข้อนี้ได้รับการสะท้อนออกมาในหนังสือกิจการอัครสาวกนะครับเวลานักบุญเปาโลขึ้นไปเทศสอนที่เมืองอันทิโอกอยู่ทางเหนือดินแดนปาเลสไตน์ขึ้นไปนะครับ ดินแดนแคว้นเมืองอันทิโอกนี่อยู่ในแคว้นซีเรีย แล้วมีการกลับใจเยอะมากนะครับแต่อุปสรรคอันหนึ่งเนี่ยก็คือว่ามีชาวยิวจากกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยไปที่อันทิโอกแล้วก็บอกว่า พวกแกเนี่ยจะไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะถ้าแกไม่เข้าสุนัต แล้วคนที่มานับถือพระเยซูเจ้าก็เลยกังวลใจเอ๊ะทำไมนะเรามารับศีลล้างบาปเป็นคริสตชนแล้ว แล้วเสร็จแล้วบอกเราว่าเราจะไม่ได้รับอะไรทั้งนั้น นอกจากจะต้องมาเข้าสุนัตซะก่อน แล้วปัญหานี้แก้ไขอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
ใครจะรักลูกมากเท่าผู้เป็นแม่ ใครจะดูแลแม่และลูกได้ดีเท่าผู้เป็นพ่อ และอะไรจะร้อยใจให้อิ่มสุขได้เท่าลูก โลกนี้มีเด็กเกิดวันละนับหมื่นนับแสนคน ถ้าพวกเขาไม่ได้เติบโตด้วยความรักของพ่อแม่ ก็จะเป็นสมาชิกที่สร้างปัญหาแก่สังคมในอนาคต และโลกจะมีสันติสุขได้อย่างไร พ่อแม่ลูก ความภาคภูมิใจและภาระที่ไม่มีใครทำแทนได้ สถาบันที่พัฒนาชีวิตและสังคม ด้วยความห่วงใยจากสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย
นบุญเปาโลจึงมาที่เยรูซาเล็มจากอันทิโอกนะครับทางเหนือลงมา ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มใช้คำในพระคัมภีร์ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะไปถามเปโตรนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพระศาสนจักรว่าปัญหาเนี่ยจะแก้ไขอย่างไรตกลงคนต่างศาสนาที่เขาโตแล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้วมาเป็นคริสตชนต้องมาเข้าสุนัตแบบชาวยิวไหมเพราะชาวยิวเด็กคลอด8วันก็นำเอาไปทำพิธีเข้าสุนัต เจ็บก็เด็กๆเจ็บแป๊บเดียวก็หายแต่ผู้ใหญ่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วจะต้องไปเข้าสุนัตเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยกลัวไม่กล้ามาเป็นคริสตชนแล้วพวกชาวยิวไปพูดแบบเนี้ยมันมีความหมายแฝงอยู่ในนั้นทำนองว่า คนที่จะมาเป็นคริสตชนเนี่ยก็เหมือนกับ ศักดิ์ศรีน้อยกว่าชาวยิวหน่อยหนึ่งชาวยิวเหนือกว่าคุณต้องมายอมรับความ เจ็บปวดยากลำบากเข้าสุนัตเป็นคริสตังชั้นสองอะไรแบบนี้ ปรากฏว่านักบุญเปโตรก็ให้ข้อคิดว่าเราจะไม่วางภาระบนบ่าของพี่น้องนะครับแต่คนที่ตัดสินคือนักบุญยากอบลูกผู้ น้องของพระเยซูเจ้าเป็นพระสังฆราชแห่งกรุงเยรูซาเล็มในเวลานั้นนะครับก็เขียนจดหมายให้พยานบุคคลขึ้นไป2คนนะครับไปบอกกับคนอันทิโอกบอกว่าไม่ต้องเข้าสุนัตนะครับ คนต่างศาสนาสามารถมาเป็นคริสตชนโดยไม่ต้องเข้าสุนัตก็ทำให้สิ่งที่ชาวยิวคิดว่าจะต้องกอดเอาไว้แล้วคนอื่นมาเป็นลูกของพระมาเป็นชนชั้นสองก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ นักบุญเปาโล เป็นผู้เรียกร้องให้ยกเลิกการเข้าสุนัตสำหรับคนต่างศาสนา ที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องการเข้ามารับศีลล้างบาปเป็นคริสตชน ในเวลานั้นคริสตชนชาวยิวบางคนต้องการให้ผู้ที่จะเข้ามารับศีลล้างบาปต้องผ่านการเข้าสุนัตด้วย นักบุญเปาโลเข้าใจได้เลยว่านี่เป็นเพียงการที่ต้องการจะทำให้คนต่างศาสนาที่จะมาเป็นคริสตชนรู้สึกเป็นชั้นสองรองจากพวกชาวยิวหน่อยหนึ่ง โดยอ้างการทำตามธรรมบัญญัติ ซึ่งคงเป็นอุปสรรคต่อการที่คนต่างศาสนาจะเข้ามาเป็นคริสตชนอย่างแน่นอน นักบุญเปาโลเริ่มสอนแล้วว่าความรอดพ้นมาจากความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้ามิได้มาจากธรรมบัญญัติ แต่นักบุญเปาโลแม่นยำนะครับการที่บอกว่าไม่ต้องมาเข้าสุนัตเนี่ยไม่ใช่เพราะท่านต้องการจะไปสู้ขัดแย้งหรือว่าไปพิสูจน์ว่าเก่งกว่าชาวยิวไม่ใช่ ท่านมีหลักการที่ชัดเจนมากเลยท่านบอกว่าความรอดพ้นมาจากความเชื่อในพระเยซูเจ้าไม่ได้มาจากการเข้าสุนัต เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรที่บอกว่าถ้าพวกท่านไม่เข้าสุนัตท่านไม่ได้ความรอดพ้นไม่ได้อะไรทั้งนั้นเราพูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะความรอดพ้นมาจากการที่เราเชื่อในองค์พระเยซูเจ้ารับพระเยซูเจ้าเป็นพระผู้ไถ่ของเรานะครับพ่อจะอ่าน เนื้อหานะครับที่ นักบุญมัทธิวได้เล่านิทานเปรียบเทียบที่บอกว่าคนมาต่างเวลากันให้พี่น้องฟังหน่อยนะครับ เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับสานุศิษย์เป็นอุปมาดังนี้ อาณาจักรสวรรค์เปรียบเหมือนพ่อบ้านผู้หนึ่งซึ่งออกไปตั้งแต่เช้าตรู่ เพื่อจ้างคนงานมาทำงานในสวนองุ่น ครั้นได้ตกลงค่าจ้างวันละ1 เหรียญกับคนงานแล้วก็ส่งไปทำงานในสวนองุ่น ประมาณ 3 โมงเช้าพ่อบ้านออกมาก็เห็นคนอื่นยืนอยู่ที่ลานสาธารณะ โดยไม่ทำงาน จึงพูดกับคนเหล่านี้ว่าจงไปทำงานในสวนองุ่นของฉันเถิด ฉันจะให้ค่าจ้างตามสมควร คนเหล่านี้ก็ไป พ่อบ้านออกไปอีกประมาณเที่ยงวันและบ่าย 3 โมง กระทำเช่นเดียวกัน ประมาณ 5 โมงเย็นพ่อบ้านออกไปอีกพบคนอื่นๆยืนอยู่จึงถามเขาว่า ทำไมท่านยืนอยู่ที่นี่ทั้งวันโดยไม่ทำอะไร เขาตอบว่าเพราะไม่มีใครมาจ้าง พ่อบ้านจึงพูดว่าจงไปทำงานในสวนองุ่นของฉันเถิด ครั้นถึงเวลาค่ำเจ้าของสวนบอกผู้จัดการว่าไปเรียกคนงานมาจ่ายค่าจ้างให้เขาโดยเริ่มตั้งแต่คนสุดท้ายจนถึงคนแรก เมื่อพวกที่เริ่มทำงานเวลา 5 โมงเย็นมาถึงเขาก็ได้รับคนละ1 เหรียญ พวกแรกมาถึงคิดว่าตนจะได้รับมากกว่านั้นแต่ก็ได้รับคนละ1 เหรียญเช่นเดียวกัน ขณะรับค่าจ้างเขาก็บ่นต่อหน้าเจ้าของสวนว่า พวกที่มาสุดท้ายนี้ทำงานเพียงชั่วโมงเดียว ท่านก็ให้ค่าจ้างแก่เขาเท่ากับเราซึ่งต้องตรากตรำอยู่กลางแดดตลอดวัน เจ้าของสวนจึงพูดกับคนหนึ่งในพวกนี้ว่าเพื่อนเอ๋ยฉันไม่ได้โกงท่านเลย ท่านไม่ได้ตกลงกับฉันคนละ1 เหรียญหรือ จงเอาค่าจ้างของท่านไปเถิด ฉันอยากจะให้คนที่มาสุดท้ายนี้เท่ากับให้ท่าน ฉันไม่มีสิทธิ์ใช้เงินของฉัน ตามที่ฉันพอใจหรือ ท่านอิจฉาริษยาเพราะฉันใจดีหรือ ดังนี้แหละ คนกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นคนกลุ่มแรก พระเยซูเจ้าทรงเตือนใจชาวยิวนะครับเตือนใจชาวยิวซึ่ง ชอบอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกของอับราฮัมและบางทีก็เอาศักดิ์ศรีเนี่ยไปข่มคนอื่นแล้วก็กีดกันคนอื่นออกไปนะครับ ในเรื่องนี้นักบุญเปาโล ซึ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้วนักบุญเปาโลก็เริ่มออกเทศสอนนะครับกลับใจแล้วก็เริ่มสอนว่า เราได้รับความรอดพ้นจากการที่เราเชื่อในพระเยซูเจ้าไม่ได้รับความรอดพ้นจากการเข้าสุนัต บทอ่านที่1ในวันนี้นะครับนำมาจากหนังสือประกาศกอิสยาห์นะครับ บทที่55ก็จะจบอยู่แล้วเพราะว่าหนังสือประกาศกอิสยาห์มี66บทเนี่ย55นี่ก็เป็นช่วง10บทสุดท้ายแล้วล่ะครับ ท่านเทศในวันนี้ว่าจงแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระองค์ทรงยอมให้เราพบ จงทูลขอเมื่อพระองค์ทรงอยู่ใกล้ เรามีเวลาที่จะเข้าไปทำงานในสวนองุ่น จะเช้าสาย บ่าย เที่ยงเช้าสาย นะเที่ยงบ่ายเย็นค่ำโอ้5เวลา ตราบเท่าที่พระเจ้าทรงยอมให้เราพบพ่อก็ไปยุคคำของประกาศกอิสยาห์กับ นิทานเปรียบเทียบของพระเยซูเจ้าว่าพระเป็นเจ้าทรงให้โอกาสเรา เช้าสายพระองค์ออกมาเห็นเรายืนอยู่เฉยๆว่างงาน ทำไมมายืนอยู่ที่นี่ทั้งวันก็ไปทำงานในสวนองุ่นของเราเถิดพระเป็นเจ้าทรงให้เราเนี่ย มาเป็นประชากรของพระเป็นเจ้ามารับใช้พระเป็นเจ้าเป็นคนงานของพระเป็นเจ้าเพื่อจะประกาศพระวาจาของพระเป็นเจ้า จงแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระองค์ทรงยอมให้เราพบก็เรามีเวลาตั้งเยอะในชีวิตอ่ะทำไมเราไม่ยอมเข้าไปแสวงหาพระเจ้าจงแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระองค์ทรงยอมให้เราพบ จงทูลขอเมื่อพระองค์ทรงอยู่ใกล้ พระองค์ออกมาเรียกเราเข้าไปทำงานชีวิตเราทุกวันนี้เนี่ยจงแสวงหาพระเจ้าขณะเมื่อพระองค์ทรงอยู่ใกล้แล้วเปิดโอกาสให้เราได้พบพระองค์ ชีวิตของเราบางทีเรามีโอกาสจะเข้าไปทำงานในสวนองุ่นตั้งมากมายแต่จนบัดนี้นะครับเรายังไม่ยอมเข้า พระวรสารแล้วก็นำมาสู่บทอ่านของประกาศอิสยาห์จะให้ข้อคิดอย่างไรต่อไปพบกันช่วงที่3ครับ
เราแต่ละคนเป็นความรักของพระเจ้า ชีวิตและความเป็นอยู่ของเราเป็นการต่อเนื่องแห่งความรักและพระเมตตาของพระองค์ ธรรมชาติรอบข้างเราเป็นความรักของพระองค์ที่เราสามารถสัมผัสจับต้องได้ และเพื่อนพี่น้องก็เป็นความรักของพระองค์ที่เราได้รับและต้องรักตอบ
บทพระวรสารเรื่อง คนงานก็ไปทำงานในสวนองุ่นเนี่ยเรานำมาเชื่อมกับบทอ่านที่1หนังสือประกาศกอิสยาห์ซึ่งประกาศกอิสยาห์เนี่ย มีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้าประมาณ600ปีคำเทศของเขาเนี่ยเป็นคำเทศที่เตือนชาวอิสราเอลว่า เขาไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลน50ปี แต่พระเป็นเจ้าไม่ทิ้งเขาเตือนเขาว่ากลับมายังกรุงเยรูซาเล็มแล้วเนี่ยเราอย่าทิ้งพระเป็นเจ้าไปอีกจงแสวงหาพระเจ้า ตราบเท่าที่เรายังมีเวลาเรายังมีโอกาสอย่าทิ้งพระไปไม่งั้นจะพบหายนะแบบที่ สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินแล้วต้องไปเป็นทาสที่บาบิโลน แต่คำคำนี้เอามาเชื่อมกับบทพระวรสารนิทานเปรียบเทียบของพระเยซูเจ้าเรื่องพระเป็นเจ้าทรงให้เวลาตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็น ข้าม เข้าไปทำงานในสวนองุ่นของพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นตราบเท่าที่พระเจ้าทรงยอมให้เราพบจงเข้าไปหาพระเจ้า ความใจแคบของชาวยิวจึงสะท้อนคำเทศของอิสยาห์ว่า ความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของท่าน ทางของท่านก็ไม่ใช่ทางของเราและบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ประกาศกอิสยาห์ยังพูดคำนี้นะครับความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของท่าน ทางของท่านก็ไม่ใช่ทางของเรา คือท่านจงแสวงหาพระเจ้าตราบเท่าที่พระเจ้ายังให้พบชาวยิวมัวแต่คิดว่าอภิสิทธิ์มีไว้เพื่อกีดกันคนอื่นมีสำหรับพวกพ้องตัวเอง เธอคิดอย่างมนุษย์ ความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของท่าน พระพรที่ประทานมาจากพระเจ้าจะไม่สูญเปล่าพระองค์ทรงรอเวลาที่จะบังเกิดผลเป็นความรอดพ้น ในจิตใจของผู้คน ฝนและหิมะลงมาจากท้องฟ้าและไม่กลับไปที่นั่นถ้าไม่ได้รดแผ่นดิน ทำให้แผ่นดินอุดมทำให้พืชงอกขึ้น เพื่อให้ผู้หว่านมีเมล็ดพันธุ์และให้ผู้กินมีอาหารฉันใด ถ้อยคำที่ออกจากปากของเราจะไม่กลับมาหาเราโดยไม่เกิดผล ไม่ทำตามที่เราปรารถนาและไม่บรรลุจุดประสงค์ที่เราส่งมาฉันนั้น เราจึงให้เวลาเขาไง เราจึงให้โอกาสเขาเข้ามาทำงานในสวนองุ่นไง วาจาของเราความเมตตาของเราความรักของเราที่หลั่งออกไปเปรียบดังฝนที่หล่นตกลงมายังพื้นดินทำให้พื้นดินอุดม มีอาหาร มันจะไม่กลับขึ้นไปท้องฟ้าจนกว่ามันจะทำให้มีพืชพันธุ์ธัญญาหารให้มนุษย์ได้รับประทานฉันใด ก็เช่นกันตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสพระเป็นเจ้าก็ให้เวลาแก่เราพระองค์ทรงเปิดโอกาสให้เรา เพราะฉะนั้นชาวยิวใจคับแคบเหล่านี้จึงต้องไม่เป็นอุปสรรค ที่ผู้คนจะกลับมาหาพระเจ้า หรือแม้แต่เราทุกคนต้องเอื้ออำนวยให้พระวาจาของพระเจ้าที่ตรัสออกมา บรรลุจุดประสงค์ในจิตใจของผู้คนได้กลับมาหาพระเจ้าฉะนั้น ทั้งหมดนี้น่าจะสรุปได้ถึงพระเมตตาของพระเจ้าที่เรามนุษย์ต้องหัดคิดแบบพระเจ้า ซึ่งวิธีคิดโดยทั่วไปของมนุษย์คือคิดว่า อภิสิทธิ์เป็นสิ่งที่มีเหนือคนอื่น แต่แท้จริงคิดแบบพระเจ้า อภิสิทธิ์มีไว้เป็นทางผ่านแห่งพระพรไปสู่ผู้อื่น พ่อขออ่านบทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ในวันนี้นะครับบทที่ 55 ที่บอกว่า เป็นช่วงสุดท้ายของ หนังสือประกาศกอิสยาห์แต่ก็นำมาเชื่อมกับบทพระวรสารวันนี้ว่าตราบเท่าที่เรายังมีเวลาจงแสวงหาพระเจ้าเพราะพระเป็นเจ้าให้โอกาสแก่เรา จงแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระองค์ทรงยอมให้เราพบ จงทูลขอเมื่อพระองค์ทรงอยู่ใกล้ คนชั่วร้ายจงละทิ้งทางของตน คนอาธรรมจงละทิ้งความคิดของตน เขาจงกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทรงสงสารเขา และจงกลับมาหาพระเจ้าของเรา เพราะพระองค์ประทานอภัยให้มากมาย ความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของท่าน ทางของท่านก็ไม่ใช่ทางของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส สวรรค์อยู่สูงกว่าแผ่นดินฉันใด ทางของเราก็อยู่สูงกว่าทางของท่าน และความคิดของเราก็อยู่เหนือความคิดของท่านฉันนั้น อะไรที่เราคิดแบบมนุษย์ใจคับแคบ พระเจ้ามีไว้สำหรับตัวเรา พระเป็นเจ้าเรียกเรามาแล้ว แต่เราก็กีดกันไม่ให้คนอื่นเข้ามา อันนี้เป็นความคิดแบบมนุษย์ใจคับแคบ เราก็ต้องเปลี่ยนความคิด เพราะว่าทางของพระเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา เราคิดว่าเราทำด้วยหนทางนี้แต่ผิดพลาด ทุกวันนี้เราจึงต้อง มีโอกาสไปวัด หรือมีโอกาสสวดภาวนานะครับ เพื่อจะได้พิจารณาตัวเองว่าทุกวันนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยเราทำตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าหรือเปล่า หรือทำตามใจตัวเรา เพราะนั้นที่สองนักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงชาวฟิลิปปี บอกว่าท่านลังเลไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดี ถ้าตายเสียก็จะได้ไปอยู่กับพระคริสตเจ้าที่ท่านรัก ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ดี ชีวิตจะได้สงบ แต่ถ้ามีชีวิตต่อไปก็ยังเป็นคุณประโยชน์แก่สัตบุรุษ โดยเฉพาะชาวฟิลิปปี ซึ่งท่านเขียนจดหมายไปหาเนี่ย แต่ท่านเรียนรู้ที่จะคิดแบบพระเป็นเจ้าแล้ว นี่ แล้วท่านเขียนประโยคนี้ครับ ข้าพเจ้าคิดว่าการมีชีวิตอยู่ก็คือพระคริสตเจ้า การตายก็เป็นกำไร ท่านรู้วิธีที่จะใช้ชีวิตของตนเป็นทางผ่านแห่งพระพรไปสู่ผู้อื่น ซึ่งทำให้ชีวิตมีคุณค่าอย่างมาก หากตายก็เป็นกำไรอีกชั้นหนึ่ง เพลงสดุดีอาทิตย์นี้จึงเริ่มว่า ข้าพเจ้าจะถวายพระพรแด่พระองค์ทุกวัน จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ มีชีวิตอยู่ ก็เพื่อพระคริสต์ ตายก็เป็นกำไร เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ บางทีอาจจะคิดอย่างนักบุญเปโตรว่าอยากตายจะได้จบภาระไม่ต้องมาปากกัดตีนถีบลำบาก แต่เราต้องหัดคิดอย่างนักบุญเปโตรว่าเราได้รับความรักจากพระเป็นเจ้ามาก มีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ ตายก็เป็นกำไรช่างมันเถอะ ถ้าตายก็มีกำไรอยู่แล้ว แต่มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้มีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นจดหมายของนักบุญเปาโลจึงไพเราะมาก พี่น้อง พระคริสต์เจ้าทรงได้รับเกียรติในร่างกายของข้าพเจ้า ณ บัดนี้เหมือนกับในอดีต ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเป็นหรือตายก็ตาม ข้าพเจ้าคิดว่าการมีชีวิตอยู่ก็คือพระคริสต์เจ้า และการตายก็เป็นกำไร หากการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เป็นโอกาสให้ข้าพเจ้าทำงานได้ผลแล้ว ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าจะเลือกสิ่งใดดี ข้าพเจ้ารู้สึกลังเล คือปรารถนาจะพ้นจากชีวิตนี้ไป เพื่ออยู่กับพระคริสต์เจ้า หรือจะเป็นการดีกว่ามาก แต่การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไปก็จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านทั้งหลาย เรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคำว่าเพื่อพระก็คือมีชีวิตอยู่เพื่อคนในครอบครัวเพื่อลูกของเราเพื่อสามีเพื่อภรรยาเนี่ยแหละครับมีชีวิตอยู่เพื่อพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นขอให้เราคิดแต่ว่ามีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ คนในครอบครัวของเราขอพี่น้องได้รับใช้พระเป็นเจ้ารับใช้ครอบครัวรับใช้สังคมอย่างมีความสุขทุกวันตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ สวัสดีครับ